สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยค่ะ เรามาพบปะเจอกันอีกวันนี้นะคะเป็นคลิปที่2นะคะแนวทางตัวเลขที่จะออกในวันที่ 1 กรกฎาคมพ.ศ. 2567 ได้มาแล้วนะคะตัวแนวทางเลขจากน้องเก้าจอมบัวใหญ่นะคะซึ่งขอทำความเข้าใจสักนิดนึงนะคะขอทำความเข้าใจสักนิดนึงนะคะถ้าไม่อธิบายเดี๋ยวก็ไม่เข้าใจเนาะไม่อธิบายเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเนาะสาเหตุนะคะสาเหตุนะคะเราก็ต้องอธิบายก่อนไม่งั้นเราก็ไม่เข้าใจใช่ไหมเราก็ไม่รู้สาเหตุใช่ไหมคะคือน้องเก้าจอมทำพิธีนั่งนะคะนั่งเพ่งนั่งพินิจขอองค์อมรินทร์นะคะซึ่งท่านให้มาแล้วนั่นคือเป็นเลข101 160นะคะคือวันนั้นส่งมาให้แต่คุณแม่ยังไม่ได้ลงนะคะแต่บังเอิญเขาก็พากันซื้อลาวแล้วเลขลาวออก3ตัวเลยนะคะ106ปรากฏว่าคุณแม่ของน้องเก้าจอมก็เลยไลน์มาบอกนะคะไลน์มาบอกว่าคุณแม่ออกเลขลาวแล้ว3ตัวเลยทั้ง106ทั้ง19นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องนั่งทำพิธีนั่งใหม่นะคะนั่งใหม่ขอใหม่นะคะสาเหตุก็เพราะว่าออกลาวแล้วกลัวจะไม่ออกไทยด้วยความเป็นห่วง FC นะคะก็เลยนั่งมาขอใหม่ก็เลยได้เป็น209นะคะคือได้206ค่ะได้206นะคะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ทีนี้6กับ9มันตัวเดียวกันเย็นจิตพอดีก็เลยเขียนเป็น209และ206นะคะจับ2ตัวบนล่างอาจจะมี0 2 2 9และ09 26 06และ9และ69นะคะทีนี้ตัวนี้ถ้าเย็นจิตเป็นคนเขียนให้เองก็คือให้มาตัวนี้ชุดแรกอะทีนี้กลัวว่าออกฮันออกเลขลาวแล้วกลัวมันจะไม่ออกทีนี้เย็นจิตก็เลยเขียนกันไว้ว่าเผื่อมันออกตัวนี้มันก็ไม่แน่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของเรานะคะดวงของเราค่ะถ้าเรามีโชคถ้าเราจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกถ้าดวงมาแล้วซื้อตัวไหนก็ถูกนะคะและก็ถูกแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยดวงนะคะแต่ถ้าดวงเราไม่ถูกสมมุติว่าเนี่ยมันมีออกในนี้แหละ เราจะเจาะซื้อใช่ไหมถ้าจะซื้อหมดไม่ได้เพราะมันหลายตัวเราก็จะเลือกเอาตัวที่เราชอบ แต่ทีนี้ไอ้ตัวที่เราชอบมันไม่ออกทีเนี้ยมันมาออกที่ตัวเราไม่ชอบที่เรามองข้าม นั่นน่ะเรียกว่าแล้วแต่ดวงนะคะเงินเทวดานะคะบุญญาวาสนาเรามีมันก็ถูกแต่บุญญาวาสนาเราไม่มันก็ไม่ถูก ใช่ไหมคะ ทีนี้มาเลยกันแนวทางตัวเลขจาก โอ้ย ค่ะ แนวทางตัวเลขในงวดนี้ได้มาแล้วนะคะ จาก โอ้ย ค่ะเอามา เขียนเลยค่ะ ดูว่าแนวทางของปู่388ในงวดนี้ปู่ย่าสวนธรรมจะเข้าไหมนะคะ เราก็มาตามดูกัน ทั่วทุกสารทิศนะคะ ทั่วทุกสารทิศ ที่ได้มา จะต้องรีบเอาลงให้นะคะเพื่อที่ จะให้ซีได้ซื้อ กันนะคะนี่ก็ต้องเมื่อกี้เนี่ยลืมเขียนปู่ย่าสวนธรรมเนาะ ปู่ย่าสวนธรรม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ FC ที่รักทุกท่าน นี่คือตัวแนวทางจากปู่388นะคะ ชอบจัดขัดผาดเด้อพี่น้องเอ้ย ดวงใครดวงมันบุญพาวาสนาเรามีเราต้องได้และเราก็ต้องโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทวีด้วยนะคะสำหรับ FC ทุกๆท่านนะคะเราจะไม่ทอดทิ้งกันนะคะ6067074604 06มีแล้ว47พี่น้อง ชื่นชอบจัดขัดเราเลื่อนผ่านนะคะไม่ต้อง เชื่อใครเราเชื่อตัวเราเองว่าเราชอบไหมนะคะเราชอบหรือเปล่านะคะถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อถ้าเราไม่ชอบนะคะ ถ้าเราชอบเราก็ซื้อของเราเนี่ยแหละค่ะเราไม่ได้ไปโฆษณาหรอกว่าเราซื้อตัวไหน <laughs> อ้าว ดูว่าในงวดนี้จะ มีไหม นี่ไม่ได้ซ้ำนะคะชัดเจน นะคะ ชัดเจนค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะแนวทางจาก น้องเก้าจอมบัวใหญ่นะคะ แนวทางจากน้อง เก้าจอมบัวใหญ่นะคะก็ให้มาที่209 206 9กับ6ตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็บนล่างก็จะมี02นะคะ บนล่างมี02แล้วก็เดี๋ยวขยับให้มันไม่ตรงจุดนะคะถ้ามันตรงจุดมันจะมองไม่เห็นนะคะ อย่างนี้เนาะ จ้ะ ก็มี 02 29 09 นะคะแล้วก็26 06 แล้วก็ 69 นะคะนี่เป็นแนวทางของน้องเก้าจอมบัวใหญ่ แต่ตอนแรกเลยน้องเขาให้160นะคะแต่พอดีให้วันนั้นเลยก็น้องเขาคุณแม่ของน้องเก้าจอมเขาซื้อไอ้นี่นะคะ เราก็แคปหน้าจอไว้นะคะบางท่านอาจจะงงสงสัยว่าตัวนี้มาไงคือตอนแรกน้องก็ให้ตัวนี้ค่ะ น้องให้มาตอนตัวนี้ตอนเช้าแต่ พอช่วงเย็นเขาซื้อเลขลาวแล้วมันออก3ตัวเลยนะคะออก3ตัวเลยทีนี้น้องเขาก็กลัวว่า จะไม่ออกไทยนะคะก็เลยทำพิธีนั่งใหม่ คุณแม่น้องเก้าจอมถูกนะคะเนี่ยถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะถูกทั้ง19ถูกทั้ง106นะคะหวยลาวแต่ว่าตัวเย็นจิตพอดีไม่รู้จักนะไม่เคยซื้อไม่รู้เรื่องเลยอันนี้ทีนี้เขาก็เลยทำพิธีนั่งขอใหม่แล้วก็เลยไลน์มาบอกคุณยายใหม่ว่า ต้องเป็นตัวนี้นะคะ เนี่ยนะคะ พอดีมันถูกจุดเนี่ยมันถูกจุดดำๆเนี่ย FC จะมองไม่เห็นเนาะ นี่นะ เนี่ยไอ้จุดดำๆโอเคไว้ตามนี้เนาะ แบบนี้นะคะ แล้วน้องแล้วปู่388ให้มาที่607และ46นะคะ607 46ค่ะ2ตัวก็จะมี60 67 07 46 04และ47นะคะถ้าชอบก็จัดนะคะถ้าไม่ชอบเราก็มองผ่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้นะคะก็ได้มาก็เอาให้ท่านไปแล้วนะคะ แล้วตอบเนาะสำหรับหลวงพ่อพรนะคะหลวงพ่อพรสาวน้ำก็ให้ไปแล้วนะคะ มัน FC ถามหาเยอะมากเลยค่ะหลวงพ่อพร เข้า3ตัวตรงอ่ะนะคะเย็นจิตก็เอาให้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวหาอีกก่อน เพราะว่าเอาลงให้แล้วก็จะ จัดไว้อีกล็อกหนึ่งที่หนึ่งนะคะ แล้ว FC ก็ถามว่ามีแต่คนถามหานะหลวงพ่อพรตามหลวงพ่อพรตามให้แล้วท่านให้มาแล้วแล้วลงให้แล้วด้วยนะคะ ลงให้แล้วด้วยนะคะหลวงพ่อพรน่ะ ตรงไหนเอ่ย นะคะ หลวงพ่อพร ค่ะ มันมีตรงนี้นะคะ หลวงพ่อพร เอาลงให้แล้วค่ะลงให้ตั้ง2ครั้ง3ครั้งแล้วเดี๋ยวจะหาให้ดูอีกนะคะ หาให้ดูอีกจะได้ เจอแล้วค่ะ นี่นะคะหลวงพ่อพรกับ FC ถามหาเยอะมากเนี่ยค่ะท่านได้ให้มาแล้วนะคะแล้วท่านก็ฝากบอกด้วยว่า ส่งเงินเข้าบัญชีให้ ถวายท่านแล้วให้ส่งสลิปให้ท่านด้วย ถ้าไม่มีไลน์ท่าน ก็ แจ้งมาที่สาวดำว่าชื่ออะไร นะคะท่านจะได้ แผ่เมตตาให้นะคะท่านจะได้ให้ศีลให้พรให้ได้นะคะเนี่ยค่ะงวดที่ผ่านมา ทีนี้ก็มาดูงวดนี้ค่ะ งวดที่จะออกวันที่1เนี่ยนะคะ นี่นะคะตามนี้นะคะนี่เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะนี่ของหลวงพ่อพรค่ะ มานี่ก่อนเนาะ แคปหน้าจอไว้นะคะหลวงพ่อพรนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยจ้ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะหลวงพ่อพรกับ FC ถามหาเยอะมากนะคะ อันนี้ของงวดใหม่นะงวดวันที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2567งวดใหม่นะเอาแคปแล้วนะทีนี้ของอันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะในงวดนี้